ก็สวัสดีพี่ๆนาๆอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้คลื่นศรีสะเกษนะครับก็จะมารีวิวคลื่นอีลุ้มให้พี่ๆนาๆแบบละเอียดของปีนี้ นะครับของปี 67 นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอุปกรณ์ที่นำมาทำนะครับคลื่นนะครับคลื่นอีลุ้มทางค่ายนะครับ วงนะครับจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนคลื่นไก่นะครับจะเล็กกว่าของคลื่นไก่นิดนึงนะครับผมหลักที่ผมใช้นะครับจะเป็นงานสแตนเลส2มิลหลัก2มิลทำไมไม่ทำหลักใหญ่นะครับของไก่ผมก็ทำแค่2มิลนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับหลักมันเล็กแล้วมันปักง่ายนะครับตอนนุกถูกสมมติมันงอมันอะไรเราก็ดัดได้นะครับคือหลักพวกนี้มันจะไม่ใช่แบบหลักที่แข็งเหมือนเหล็กล่มนะครับเหล็กล่มพวกนั้นจะแข็งมากนะครับ ตัวนี้คือมันจะมีความยืดหยุ่นลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับคือแข็งโดยประมาณของมันนะครับผม พันหลักของผมจะพันเป็นสีเขียวนะครับ N 70 ปอนด์สีเขียวต่อไประบบมีล็อกนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูรายละเอียดนะครับคร่าวๆกันนะครับผมพันหลักที่ผมใช้นะครับจะพันหลักเป็นเกลียวสีเขียวนะครับผม ต่อไป N ระบบมีล็อกนะครับ ระบบมีล็อกนะครับ มีเดยล็อกนะครับโอกาสติดหลุดแล้วแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผม ห่วงทองเหลือง ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองเลข8นะครับผม พันหลักจะเป็นเกลียวนะครับงานคลื่นศรีสะเกษหลักสแตนเลสนะครับผม สายเมนเป็นมูลี่ครับสายเมนทางค่ายจะเป็นเชือกมูลี่นะครับเชือกมูลี่ สีเขียวนะครับ อีลุ้มนะครับ สีเขียวนะครับผมเอ็นจะเป็นเบอร์70นะครับ รับประกันความเด้งความดีดนะครับ ดีดีมากนะครับ ติดโคตรเร็วนะครับผม เอ็นตาเหยี่ยวหัวเหลืองนี้รับประกันนะครับติดโคตรเร็วนะครับ รายละเอียดคร่าวๆทางค่ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือทำก็ทำให้ดีไปเลยนะครับจะไม่ทำคือโอกาสหลุดแทบจะเป็นศูนย์นะครับจะไม่มีคำว่าติดนิ้วแล้วหลุดนะครับคลื่นศรีสะเกษต้องอยู่แทบทุกตัวนะครับผมนี่ก็เป็นรายละเอียดรังเก็บนะครับผม รังเก็บ ครับ งานสวยๆเลยนะครับ นะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนั้นเลยนะครับคลื่นศรีสะเกษของเรานะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับคือ1โอกาสติดแล้วหลุดแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ รับประกันให้นะครับว่าติดดีแน่นอนนะครับติดโอกาสหลุดแทบจะเป็นศูนย์แทบทุกตัวเลยนะครับ10ตัวนี้ โอกาสหลุดแทบจะไม่มีเลยนะครับ จะไม่มีคำว่านะครับติดนิ้วแล้วหลุดนะครับ ติดนิ้วคือติดนิ้วนะครับถ้าสมมุติคลื่นไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะครับภายใน10ตัวถ้าหลุดเกิน 3-4 ตัวอันนั้นแนะนำให้เปลี่ยนค่ายนะครับเพราะว่าหลุดเพราะอะไรนะครับสมมุติมันติดแล้วให้ มันติดแล้วนะครับดูคลิปผมก็ได้นะครับนกมันจะสะบัดขานะครับเลข8มันจะคลายออกมานะครับตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลุดนะครับแต่ของผมคือติดแล้วมันคลายไม่ได้นะครับมันจะติดตัวล็อกนะครับ ติดตัวล็อกพอดีขาโอกาสคลายจะไม่มีเลยนะครับผม ถ้าคลื่นไหนไม่มีล็อกแล้วต่อปลายสาย PE ยาวเกินไปนะครับตอนมันสะบัดขานะครับสังเกตดูได้นะครับมันจะถอยออกมานะครับพอเชือกมันถอยปั๊บมันโอกาสหลุดมีนะครับเราก็คิดว่ามันอาจจะติดนิ้วนะครับอันนั้นโอกาสติดนิ้วนะครับใน 100% นะครับผมว่าน่าจะมีไม่เกิน 15% ที่ติดนิ้วนะครับที่ติดนิ้วจริงๆนะครับนกอีลุ้มนะครับตอนมันก้าวนะครับปึ๊บ ตอนมันขามันจะลงพื้นมันจะกางถามว่าโอกาสติดนิ้วมันมีไหมมันมีนะครับแต่ว่ามันจะไม่เยอะนะครับผมให้ไม่เกิน 15% ในการติดนิ้วส่วนปีที่แล้วนะครับที่ผมไปต่อมานะครับติดนิ้วแทบจะไม่มีเลยนะครับจากที่ตั้งกล้องดูที่ผมต่อให้ดูแล้วปล่อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นข้อบนนะครับข้อบนส่วนใหญ่จะเป็นข้อบนกับข้อล่างส่วนใหญ่จะติดข้อบนเยอะสุดนะครับการก้าวของมันมันจะเข้าบ่วงพอดีก่อนขามันจะจากนะครับการจากใส่บ่วงเลยกรณีคือมันก้าวมันจะลงพื้นปลายเล็บมันจะมาโดนบ่วงนะครับปลายเล็บมันอาจจะมาโดนบ่วงนะครับแต่ส่วนใหญ่คือมันจะก้าวเข้ารูพอดีมันค่อยอ้านิ้วมันออกส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะปีที่แล้วโอกาสหลุดแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ถามลูกค้าหลายๆคนที่สั่งไปเหมือนกันนะครับว่ามีหลุดบ้างไหมนะครับปีนี้เลยมารีวิวให้ก่อนนะครับ เผื่อพี่ๆน้าๆคนไหนมองหาอยู่นะครับอยากได้ขึ้นงานคลื่นศรีสะเกษไปลองดูนะครับหรืออยากเปลี่ยนค่ายเล่นนะครับว่าอยากลองมาเล่นคลื่นระบบล็อกดูว่ามันดีต่างกันยังไงนะครับคลิปนี้นะครับผมก็เลยมาฝากงานคร่าวๆไว้ให้พี่ๆน้าๆนะครับคนที่สนใจนะครับตัดสินใจนะครับคือไม่ติเรื่องราคานะครับเพราะว่างานผมอาจจะแพงกว่าค่ายอื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมขายตามรายละเอียดงานนะครับผมคลิปนี้นะครับคือศรีสะเกษเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวนกยางให้นะครับอีหลุมยางผมกำลังลงสีอยู่นะครับถ้าทำเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้อีกรอบนึง นะครับ PE นี้คลิปนี้ก็มาเป็นขึ้นก่อนนะครับก็เมมเสียงลำโพงมันๆก็มีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเสียงตัดต่อเองทางค่ายเลยนะครับคลิปนี้คลื่นศรีสะเกษก็ลาพี่ๆนาๆไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ